มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทหารเข้าคุมพื้นที่ทำเนียบ หลังนายกประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรง เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า ตุลาคม รายงานข่าวแจ้งว่าภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมวกลาโหม ประกาศบังคับใช้พรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในพื้นที่กทม เพื่อควบคุมและก็ดูแลสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง กรณีการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร สองห้าหกสาม และมีคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สามสิบหกทับสองห้าหกสาม เรื่อง แต่งตั้งผู้กำกับปฏิบัติงานหัวหน้ารับผิดชอบแล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง โดยให้ทหารปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่นั้นพลโทเจริญชัยหินเทา แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ได้มีคำสั่งด่วนเรียกผู้บังคับกองพันทุกกองพัน กองพันกองพลทหารราบที่เก้า กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด แล้วก็กองพลทหารราบที่สิบเอ็ด เข้ามาชุมนุมที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมดูแลสถานการณ์ในกทมค่ะ โดยมอบหมายให้รเก้าพันหนึ่ง รเก้าพันสอง แล้วก็รเก้าพันสาม จัดเจ้าหน้าที่กองพันละหนึ่งกองร้อยนะคะ เข้าดูแลความเรียบร้อยภายในทำเนียบรัฐบาล สำหรับส่วนที่เหลือให้เตรียมความพร้อมไว้ในที่ตั้ง หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินให้เข้าสมทบทันทีค่ะ และนี่คือภาพในเหตุการณ์นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ